มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลชื่อสกล ลือนามความยิ่งใหญ่ หกเขตแดนแว่นแคว้นล้านนาไทย ขจรไกลถิ่นให้ภูมิปัญญา พิษณุโลกน่านตากและเชียงราย
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสงกรานต์บางโม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีรัตน์ศรีเจริญ นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาการจัดการ บทบ สามจุดแปด ก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่พิษณุโลก ค่ะ วันนี้คุณสงกรานต์จะพาเราไปพบกับใครคะ
ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาฟังเคล็ดลับการเรียนอย่างไรให้เก่งขั้นเทพนะคะ จากคุณสราวุธกล่อมแจ้งค่ะ ที่ทำให้เขามีผลการเรียนดีเยี่ยมค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ
โอยัง ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับคุณสราวุธกล่อมแจ้งกันแล้วนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือคุณสราวุธกล่อมแจ้งนะคะ ค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณสราวุธกล่อมแจ้งศึกษาหรือเรียนอยู่สาขาอะไรหรือคณะอะไรคะ
เอ่อครับผมสราวุธกล่อมแจ้งนะครับเรียนอยู่สาขาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับเอ่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเขตพื้นที่พิษณุโลกครับ
อืม ค่ะ แล้วก่อนที่จะมาศึกษาอยู่ที่นี่คุณสราวุธกล่อมแจ้งเรียนที่ไหนมาก่อนคะ
เอ่อก่อนที่จะมาศึกษาที่นี่นะครับผมเอ่อเรียนจบปวสนะครับจากวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
อืม
ค่ะ และเหตุผลที่เลือกมาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานี้คะ
เอ่อนะครับเหตุผลนะครับก็คือข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเอ่อเป็นสาขาที่ตรงกับที่ผมเรียนมาตอนปวสนะครับคือเอ่อไฟฟ้านะครับก็คือผมเรียนจบไฟฟ้ามาก็เลยเอ่อมาศึกษาที่นี่ในสาขาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับแล้วข้อที่สองคือเอ่อวุฒิที่ผมเรียนเนี่ยเป็นวุฒิครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิตนะครับก็เลยเลือกมาเรียนเพราะว่าอยากจะเป็นครูนะครับตามเอ่อที่ตั้งใจเขาไว้นะครับส่วนข้อที่สามก็คือ ในการเดินทางเนี่ยระหว่างพิษณุโลกกับอุตรดิตถ์บ้านเกิดของผมนะครับก็มีระยะทางที่ไม่ไกลนักนะครับจึงสะดวกสบายในการเอ่อมาเรียนแล้วก็กลับบ้านได้อย่าง
อืม
สะดวกสบายครับ
ค่ะ แล้วถ้าจบนี่จะกลับไปสอนที่สถาบันเดิมหรือเปล่าคะ
ก็หวังไว้ว่านะครับถ้าเรียนจบแล้วมีโอกาสได้เอ่อกลับไปเป็นครูนะครับก็จะกลับไปรับใช้บ้านเกิดหรือว่าสถานเอ่อศึกษาเดิมนะครับคือวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ครับ
ค่ะ แล้วภาคเรียนที่ผ่านมานะคะ คุณโต้งมีเกรดเฉลี่ยสะสมเท่าไหร่คะ
เอ่อภาคเรียนที่ผ่านมานะครับมีผลเฉลี่ยของเอ่อเกรดเฉลี่ยนะครับก็คือ สามจุดเก้าห้า ครับ
ถือว่าเป็นผลการเรียนที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ
ค่ะ และเคล็ดลับอย่างไรคะทำให้ได้เกรดเฉลี่ยสูงถึงขนาดนี้
ก็ในการเรียนนะครับก็ต้องให้ความตั้งใจกับการเรียนนะครับเอ่อเคล็ดลับก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ การเรียนนะครับก็ขาดลามาสายก็คือต้องละเว้นไปก่อนหรือว่าถ้าจำเป็นต้องขาดจริงๆนะครับใบลาก็ต้องมีนะครับจากนั้นถ้าเราขาดไปแล้วก็ต้องกลับมาตามงานหรือตามของงานอาจารย์เพื่อที่จะได้ทำงานส่งนะครับส่วนข้อที่สองงานที่ได้รับมอบหมายจากอาจารย์หรือว่าการบ้านอะไรก็ต้องส่งตามเวลานะครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับคะแนนก็จะออกมาดีนะครับ
ค่ะ แล้วคุณโต้งแบ่งเวลายังไงคะแบบเรียนด้วยอะไร
อ๋อตอนเรียนนะครับเรียนก็คือก็ไปเรียนตามปกตินะครับหลังจากเรียนมาก็อาจจะเล่นกับเพื่อนฝูงบ้างสวนเสเฮฮาแล้วก็ถ้าเวลากลางคืนหรือเวลาต้องทำการบ้านเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำการบ้านไปนะครับมีเวลาก็ผ่อนคลายเล่นบ้างดูหนังฟังเพลงบ้างครับ
ค่ะ แล้วในการสอบแต่ละครั้งนะคะ คุณโต้งมีเทคนิค คุณโต้งมีเทคนิคในการเตรียมตัวสอบยังไงบ้างคะ
อ๋อในการเตรียมตัวสอบนะครับข้อที่หนึ่งก็คือหนึ่งหลังจากที่เราตั้งใจเรียนมาแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าเนื้อหาตรงไหนอยู่ที่ไหนยังไงเราก็กลับไปทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนมานะครับแล้วทำความเข้าใจกับมันพอเราเข้าใจกับมันปุ๊บการทำข้อสอบมันก็จะไม่ยากเลยนะครับส่วนข้อสองนะครับเมื่อเนื้อหาไหนหรือข้อไหนมันยากมากๆนะครับเราก็รวมตัวกันเพื่อนฝูง สามสี่ คนก็มานั่งล้อมวงกันมาปรึกษากันแล้วก็ชี้แจงแถลงไขกันตามเรื่องตามราวครับ
ค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ จากคุณสราวุธกล่อมแจ้งค่ะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถนำเคล็ดลับดีๆนะคะดีๆนี้นะคะ ไปใช้ได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณคุณสราวุธกล่อมแจ้งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ